สวัสดีครับผมนายนวับผมไล่นะครับวันนี้นะครับผมจะามานำเสนอ9ขั้นตอนเลี้ยงแมวในบ้านยังไงให้น้องแมวมีความสุขนะครับครับเชิญรับฟังการพรีเซนต์ได้เลยครับนาย y to e อีส แคสอินดอร์เอาจูเรสอะแฮปปี้แคสวันเดสมัตบีอะคอเนอร์จูซิสแอนด์เอ็นจอยเดอะวิวทูเพลย์เดอะแคสคอนโดพอเดอะแคสทูเซนเฟอร์อิน ข้อ3แดร์อาร์ดอัพวอลซายตี้ออฟทอย4แพนแคสแคสพอด the ครับ2ชิวแอนด์เพลย์วิม5เฉินออนเดอะทีวี3 happy time to play to 7 up is off and open your eyes eggs creams cool berries 9 first we have to choose good food. off ย o งเก e ร์เซ l i n g เป็นไงกันบ้างครับแฮปปี้ดีไหมกับการได้ศึกษาว่าการเลี้ยงน้องแมวในบ้านมีกี่ขั้นตอนต้องทำอะไรบ้างครับขอจบการพรีเซนต์โปรเจกต์แค่นี้ครับขอบคุณครับ